คุณผู้ชมคะ ตอนนี้ดิฉันยืนอยู่ที่เซินเจิ้นค่ะ เมื่อ 45 ปีที่แล้ว ที่นี่คือจุดเริ่มต้นของการปฏิรูปและเปิดประเทศจีน
และสาเหตุที่ดิฉันต้องยืนอยู่ที่นี่วันนี้นะคะ เพราะว่าที่นี่คืออนุสาวรีย์ของท่านเติ้งเสี่ยวผิง บุคคลผู้มอบนโยบายสำคัญที่พลิกโฉมหน้าเมืองชายฝั่ง หมู่บ้านประมงเล็กๆ อย่างเซินเจิ้น ให้กลายเป็น1ใน 10 เมืองที่มีเศรษฐกิจใหญ่ที่สุดในโลกในปัจจุบัน ด้วยระยะเวลาเพียง 45 ปีเท่านั้นนะคะ คนจีนขนานนามของเติ้งเสี่ยวผิงว่า เป็นบิดาแห่งการปฏิรูปและเปิดประเทศของจีน และอนุสาวรีย์ของท่านยังคงมีคนแวะเวียนมาแสดงความเคารพและขอบคุณอย่างไม่ขาดสายเลยค่ะ มาถึงเซินเจิ้นทั้งทีนะคะ ดิฉันต้องพาคุณผู้ชมมาดูผลสำเร็จของการปฏิรูปและเปิดประเทศของจีน แน่นอนค่ะว่าเราต้องไปเยี่ยมชมบริษัทยักษ์ใหญ่ของจีน ที่ฉันจะพาคุณผู้ชมนะคะไปที่ DJI หัวเว่ย และก็ BYD ซึ่งทั้ง 3 บริษัทมีต้นกำเนิดและมีสำนักงานใหญ่อยู่ที่เซินเจิ้น พร้อมทั้งพูดคุยกับผู้บริหารของทั้ง 3 บริษัท ว่ากว่าจะมีวันนี้ได้ต้องฝ่าฟันอะไรกันมาบ้างนะคะ เรามาเริ่มกันที่บริษัท DJI ค่ะ หรือว่าชื่อเต็มๆของเขาก็คือ Shenzhen DJI Science and Technology นะคะ ที่เชื่อว่าคนไทยส่วนใหญ่ในยุคนี้รู้จักกับแบรนด์นี้เป็นอย่างดีเลยค่ะ ที่ฉันมาที่นี่ได้มีโอกาสพูดคุยกับคุณจางเสี่ยวหนาน ผู้อำนวยการฝ่ายกลยุทธ์และสื่อสารองค์กรของ DJI ค่ะ
ต้องถามคุณจางค่ะ ว่าทำไม DJI ถึงเลือกที่นี่ที่เซินเจิ้นมาเป็น Headquarter ค่ะ
其实大疆建立在深圳是有一个就是非常特殊的一个地理位置的原因。
คุณจางนะคะเล่าย้อนไปถึงสมัยที่เริ่มสร้างธุรกิจใหม่ๆนะคะ ว่าในตอนนั้นตอนที่ยังทำแค่รีโมทเฮลิคอปเตอร์ผู้ก่อตั้งบริษัทค่ะก็ซื้ออุปกรณ์ชิ้นส่วนอะไหล่ที่ตลาดบริเวณใกล้ๆนี้แหละค่ะ แล้วก็มองว่าบริเวณดินดอนสามเหลี่ยมแม่น้ำจูเจียง ถือเป็นพื้นที่ที่อุตสาหกรรมส่วนประกอบอิเล็กทรอนิกส์น่าจะเจริญรุ่งเรืองมากที่สุดค่ะ สามารถหาซื้อชิ้นส่วนอะไหล่ได้ง่ายและรวดเร็ว เอื้อต่อการพัฒนาผลิตภัณฑ์ทางอิเล็กทรอนิกส์ นี่แหละค่ะจึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไม DJI จึงมาลงหลักปักฐานที่นี่ และเมื่อดิฉันถามคุณจางนะคะ ว่าอะไรเป็นแรงบันดาลใจของนวัตกรรมใหม่ๆของ DJI
อะไรเป็นแรงผลักดัน เพราะว่ามี product มากมายเลย ในการสร้างนวัตกรรมไอเดียครีเอทีฟใหม่ๆ ให้กับทีมงานคะ
我自己在这里工作了几年下来，其实我的理解，可能大疆的创新是对于我们解决问题的一个过程和思考，以及带出来的这个最终的答案。
คุณจางบอกนะคะว่านวัตกรรมส่วนใหญ่ของ DJI ก็คือการแก้ปัญหาของลูกค้า และยังบอกอีกด้วยค่ะว่ากลยุทธ์การตลาดที่สำคัญของ DJI ก็คือการทำการตลาดด้วยวิธีการบอกปากต่อปากของผู้ใช้ ถ้าลูกค้าใช้ดีนะคะก็จะบอกต่อ ซึ่งอันนี้ถือว่าเป็น keyword สำคัญ ที่ทำให้ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา DJI พัฒนาธุรกิจได้อย่างรวดเร็วเลยค่ะ มาถึง DJI ทั้งทีนะคะ ก็ต้องให้คุณจางพาชมอาณาจักรของ DJI หรือที่เขาเรียกว่า Sky City ค่ะ ที่เป็นความภูมิใจของทั้งคน DJI แล้วก็คนเซินเจิ้น เพราะว่าล่าสุด Sky City แห่งนี้นะคะ ได้กลายเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของคนเซินเจิ้นไปแล้ว เรียกว่าใครที่มาเซินเจิ้นแล้วไม่ได้มาเช็คอินที่นี่ ถือว่ามาไม่ถึงนะคะ คุณจางเล่าว่า Sky City เป็นอาคารที่ล้ำสมัย นี่เป็นครั้งแรกนะคะที่มีการนำโครงสร้างเหล็กกันสะเทือนแบบอสมมาตรมาใช้กับอาคารสูงขนาดนี้ค่ะ Sky City จะมีอาคารสองหลังที่เชื่อมกัน ลักษณะของอาคารทั้งสองหลังนะคะ มีลักษณะเหมือนกับกล่องกระจกที่แขวนอยู่กับเสากลางอากาศ ตรงตามคอนเซปต์ของ DJI เลยค่ะ ก็คือนวัตกรรมไร้พรมแดนนั่นเอง เป็นฝีมือการออกแบบของทีมสถาปัตยกรรมของ Foster and Partner นะคะ เจ้าเดียวกันกับที่ออกแบบ Apple Park ในรัฐแคลิฟอร์เนียค่ะ ใช้เวลาในการสร้าง Sky City แห่งนี้ 6 ปีเลยค่ะ ข้อดีของกล่องกระจกแต่ละกล่อง ก็คือเราสามารถจะมีห้องทำงานที่มีแสงธรรมชาติ 270 องศาค่ะ ทำให้ดูเหมือนกับสภาพแวดล้อมเปิดกว้างแล้วก็สดใส และที่สำคัญที่สุดค่ะ ทั้งสองอาคารนี้ออกแบบมาเพื่อให้โดรนบินผ่านได้ พูดถึงห้องทำงานแล้วนะคะ ก็เลยถือโอกาสแวะมาดูห้องทำงานของ DJI กันหน่อยค่ะ ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะ ก็คือโต๊ะทำงานที่ปรับความสูงได้ คนจีนส่วนใหญ่ค่ะ เชื่อว่าการได้ยืนทำงานบ้าง จะส่งผลดีกับสุขภาพมากกว่าการนั่งทำงานตลอดเวลา และนอกจากนั้นนะคะ เจ้าโต๊ะทำงานตัวนี้ค่ะ ยังสามารถปรับให้เป็นเตียงนอนได้ในช่วงพักกลางวัน หรือว่าช่วงเวลาที่ต้องการพักผ่อนอีกด้วยนะคะ มาถึง DJI ทั้งทีถ้าไม่ได้บินโดรนก็ถือว่ามาไม่ถึงใช่ไหมคะ คุณจางพาดิฉันลงมาบินโดรนที่ข้างล่างของ Sky City ค่ะ และก็ยังเล่าให้ฟังด้วยค่ะว่าที่ Sky City แห่งนี้นอกจากเป็นพื้นที่ที่เป็นแลนด์มาร์คเช็คอินของเซินเจิ้นแล้ว ยังคงเป็นพื้นที่ที่คนชอบเอาโดรนมาบินมากที่สุดแห่งหนึ่งในเซินเจิ้นอีกด้วยค่ะ คุณจางยังบอกด้วยนะคะ ว่าโดรน DJI ใช้งานง่ายมากเลยค่ะ เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัย พอฟังแบบนี้ถึงได้ไม่แปลกใจเลยค่ะ ว่าทำไมปัจจุบันนะคะ DJI ถึงครองสัดส่วนตลาดของโดรนทั่วโลกมากกว่า 80% ถ้าคุณผู้ชมมีโอกาสมาที่นี่นะคะ เอาโดรนมาบินได้เลยค่ะ นอกจากบินโดรนทั่วไปแล้วนะคะ DJI ยังมีโดรนที่ใช้เพื่อการเกษตรด้วยค่ะ ปัจจุบันโดรนเพื่อการเกษตรของ DJI มีอยู่กว่า 200,000 ตัวทั่วโลก และประเทศไทยเองก็เป็นหนึ่งในนั้น ดิฉันได้มีโอกาสคุยกับคุณดอนนี่ค่ะ เจ้าหน้าที่ฝ่ายการตลาดของ DJI การเกษตรในประเทศไทย เราลองไปฟังกันดูค่ะ
โดยปกติแล้วโดรนตัวหนึ่งที่ขายในเมืองไทยเนี่ยราคาประมาณเท่าไหร่คะ
ตรงนี้เรามี 4 รุ่นที่กำลังขายอยู่ที่ประเทศไทยนะคะ มี 10 เหล 20 เหล 30 เหล 40 เหลนะคะ แต่ว่าราคาอยู่ที่ประมาณ 200,000 บาทถึง 500,000 บาทนะคะ
ราคาเนี้ยตั้งแต่ 300,000 ถึง 500,000 เนี่ยรวมอะไรบ้าง
ชุดที่พร้อมบินนะคะ มีโดรน1ลำ แล้วก็มี charger 1ตัว แบตเตอรี่2ตัว แล้วก็มี remote controller 1ตัวนะคะ อันนี้เป็นชุด standard นะคะ ชุดธรรมดาค่ะ
เวลาที่เราจะเข้าไปขายเรารู้ได้ยังไงคะว่าเกษตรกรในพื้นที่ไหนเขามีความต้องการที่จะใช้โดรนเรามีกลยุทธ์วิธีการขายยังไง
ปกติถ้าเราคุยกับลูกค้าแล้วเราจะสัมภาษณ์กับเขาว่า มีพื้นที่กี่ไร่อยู่ที่จังหวัดไหนบ้าง แล้วก็ปลูกอะไรบ้าง สมมติว่าถ้าเขาปลูกนาข้าว เราก็ได้ทราบว่าเขาน่าจะต้องการลำที่อันใหญ่ๆ เพราะว่าเวลาเขาบินไปบินมาจะง่ายกว่า ถ้าลูกค้าปลูกทุเรียนนะคะ เราจะได้รู้ว่าเขาต้องการชุดที่พร้อมเกี่ยวกับผลไม้ เช่นเราจะมี solution อีกอันหนึ่งเกี่ยวกับผลไม้เฉพาะนะคะคือเราจะถามหน่อยนะคะก่อนที่เขาจะตัดสินใจจะซื้อ เราจะมี solution ต่างๆให้เขา
พื้นที่ไหนของไทยที่ใช้โดรนเกษตรของ DJI มากที่สุด
พื้นที่ช่วงนี้ประมาณอยู่ที่ภาคกลางนะคะลพบุรี แล้วก็สุพรรณบุรี ช่วงนี้จะค่อนข้างเยอะแล้วนะคะ แล้วก็ภาคเหนือ นครสวรรค์กำแพงเพชร สุโขทัย สุโขทัยเป็นจังหวัดแรกที่ใช้โดรนนะคะปีนี้เราคิดว่าภาคเหนือ เช่นเชียงใหม่ เชียงราย ลำปาง พวกนี้ แล้วก็ภาคตะวันออก ฉะเชิงเทรา จันทบุรี แล้วก็ปราจีนบุรีกำลังจะค่อนข้างเยอะแล้ว แล้วก็ปีนี้เราจะพยายามขยายช่องทางที่ภาคอีสานด้วยนะคะ
เวลาที่ขายไปแล้วและเข้าไปให้บริการหลังการขายส่วนใหญ่ลูกค้าที่เป็นคนไทยมักจะมีปัญหาอะไรบ้างที่เกี่ยวกับโดรนเนี่ยค่ะ
ส่วนใหญ่มีปัญหาเกี่ยวกับใบพัด อีกอย่างหนึ่งก็คือหัวเจ็ตที่เกี่ยวกับฉีดพ่นนะคะ เพราะว่าเขาฉีดพ่นตลอดเวลาเลยนะคะ แล้วก็เขาก็ไม่ ถ้าเขาไม่ค่อยสนใจทำความสะอาด ก็เลยมีปัญหาในนี้หน่อยๆ ก็ประมาณนี้นะคะ
และนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดนะคะของแบรนด์ DJI แบรนด์ที่ดิฉันเชื่อว่าคนไทยจำนวนมาก มีโอกาสได้ใช้สินค้าของเขาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการใช้เพื่อความบันเทิงส่วนบุคคล หรือแม้กระทั่งการใช้เพื่อการประกอบอาชีพ รวมถึงในภาคเกษตรด้วยค่ะ สัปดาห์หน้าค่ะห้ามพลาดส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ เรายังคงจะอยู่กันที่เซินเจิ้นและดิฉันจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปดูบริษัทเทคอีก 2 บริษัทที่คนไทยรู้จักและคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีค่ะ อย่างหัวเว่ยค่ะ ไปคุยกับ HR ของเขาตรงๆเลยค่ะ ว่าถ้าอยากทำงานที่หัวเว่ยต้องทำยังไงบ้าง และพาไป BYD ค่ะ เปิดธุรกิจใหม่ที่ไม่ใช่ธุรกิจรถยนต์ของ BYD นะคะ แต่ว่าจะเป็นอะไรต้องรอติดตามกันค่ะ